ครับผมอาหารชั้นสูงครับมื้อนี้ มาหาวัตถุดิบนะครับผม นั่นก็คือ ไข่มดแดงครับผมพ่อแม่พี่น้อง ไข่มดแดงนะครับผม มดแดงนี้ จะอาศัยอยู่ นำต้นไม้นะครับผม โดยเฉพาะต้นบักม่วงนี่นะครับผมก็จะเป็น เป็นห้างนะครับผมหรือว่าเป็นบ้านมดแดงนี่แหละครับผมข้างในก็จะมีไข่ครับผมพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ไข่นี่ก็สามารถเอามาทำเมนูเด็ดนะครับผมอัน มื้อนี้ก็จะไปก้อยไข่มดแดงครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ อันนี้ก็อยู่เทิงยอดไม้นะครับผม นี่แหละครับมดแดงครับพ่อแม่พี่น้อง มีข้างทางในก็จะเป็นมีไข่ครับผมมีแม่เป่งนะครับผม นี่ครับผมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับอาหารชั้นสูงนะครับอยู่เทิงยอดไม้นะครับผม เอาครับ เมนูเด็ดมื้อนี้จะเป็นจังไดนะครับติดตามชมครับผม ติดตามชมได้เลยครับ เอาครับผมกรรมวิธีในการทำนะครับผมเอามีอย่างแน่นะครับผมเอา เริ่มต้นครับผม วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้องบาดนี้มาเบิ่งเครื่องปรุงบาดนี้เมนูเครื่องปรุงเฮานะครับผม เอาอันอันแรกนะครับอันแรก พ่อแม่พี่น้อง ครับพริกครับพริกนี่แหละครับ เครื่องปรุงนะครับผมพริกนะครับ ตามด้วย ข้าวคั่วครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวคั่วนะครับผมคั่วนะครับหอมๆนะครับข้าวคั่วเนาะครับเนาะ อัน ต่อไปก็คือ ผงนัวครับหรือว่าผงชูรสเฮานั่นแหละครับผมพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็โอ้ครับ ปลาร้านะครับผมปลาร้านะครับปลาร้าปรุงรสนะครับผม แล้วก็จะมีอัน อันน้ำปลานะครับผมน้ำปรุงรสเท่านี้แหละครับผม กับบ่หลายอย่างเนาะครับพ่อแม่พี่น้องก็มี หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผม เครื่องปรุงหลักก็จะมีห้า นะครับมีห้าอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาครับติดตามเบิ่งครับผมว่าจะแซ่บจะนัวส่ำใดครับพ่อแม่พี่น้องหน้าเมืองเฮามื้อนี้จะ เฮ็ดนะครับผม เมนูชั้นสูงนะครับ ชั้นยอดนะครับทั้งยอดไม้ครับพ่อแม่พี่น้องเอาครับติดตามชมครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่พริกลงไปนะครับผม เอาตามใจชอบเลยนะครับผมเผ็ดหลายใส่หลายเผ็ดน้อยใส่น้อยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาครับผมอันเครื่องปรุงอันที่สองก็คือข้าวคั่วนะครับขั่วหอมๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาใส่ ใส่เข้าไปครับ ใส่จักสองช้อนนะครับผมอันนี้ก็ เป็น ผงนัวนะครับผมผงชูรสนะครับผม ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำปลาครับน้ำปรุงรสนะครับผมเอาใส่ลงไปจัก ช้อนหนึ่งก่อนครับผม เพราะว่าใส่หลายมันน่าจะเค็มนะครับผมอันนี้ก็ มีปลาร้าสูตรเด็ดนะครับผม ใส่ลงจัก นิดนึงนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาใส่บ่หลายนะครับผมใส่นิดหน่อยก็พอ นี่น้ำปลาร้านะครับผม ก็บ่มีหลายครับพ่อแม่พี่น้อง เอาต่อไปก็ใส่ คนให้เข้ากันก่อนครับ ขั้นตอน คนคนให้เข้ากันก่อนนะครับผมเอา คนก่อนครับผมพ่อแม่พี่น้อง จะคนแห้งนะครับไข่จะแตกเพิ่นว่า เอาครับผม น่าจะเป็นขั้นตอนซิมแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวลองลองซิมมันก่อนนะครับเนาะ
สี่โลก่อน
อืม รสชาติที่ออกมานะครับ มีความนัวครับผม เพราะว่าไม่ได้เข้มหลาย เอาครับก็ใส่ ผักชีนะครับผม ใส่หลายเลยครับมันจังหอม ครับผม สูตรนาเมืองหนึ่งศูนย์หนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ครับผมหากินยากเด้อครับผมอาหารชั้นยอดถึงยอดใหม่ โอ้ยหอมครับพ่อแม่พี่น้อง เอาครับผม โอ้ครับผม อาหารชั้นยอดนะครับคู่กับลวก ดอกกระเจียวนะครับผมไป ครับผม สุดยอดเลยครับดอกกระเจียวหอมๆนะครับผม ลวกเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มี มะเขือเปราะนะครับผมแล้วก็ต้นหอมนะครับผม โอ้เมนูมื้อนี้นะครับ แซ่บอย่าบอกไผเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ตามด้วยนะครับผม อันนี้โอ้ มีครับผมไส้กรอกครับหมู หมูครับผม หมูปิ้งนมสดนะครับผมโอ้มื้อนี้ครับผม เจริญอาหารนะครับผมมาเด้อครับผมพ่อพี่น้อง มา กินกับนาเมืองหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผมอาหารเช้ามื้อนี้นะครับผม